เมื่อไหร่อาบจะมาเนาะ รอ Happy Birthday อยู่เนี่ย ว่าแต่ตรงไหนจะมาทำไม อ๋อไปเก็บของฟรี เออ โอเค เดี๋ยวเพื่อนๆมาแล้วนี่ ใช่ เดี๋ยวอาบยังไม่มาเลย อืมเศร้าใจ ไม่ได้อามควรจะมาได้แล้วนะ อามาแล้วไปไฟแล้ว เอ่อ อะไรเนี่ย Happy birthday อาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ว้าว เป่าเค้กเลย เย้ กินของกัน กินเค้กกันแล้วพวกเรา เย้ เตรียมของขวัญมาด้วย ดูสิสิ ว้าว ปากกาขอบคุณลูกไหน เออ อันนี้ของขวัญ เออ เออ ซอสมะเขือเทศเอามาทำอะไร เออเดี๋ยวซอสมะเขือเทศหมดพอดีเอามาเลย เออแล้วของขวัญฉันนะ อ๋อขอโทษที อยากกินซอสมะเขือเทศอะ เออนี่อะไรเนี่ย คุกกี้ฐานแดง สิ้นคิด นะครับอ่าสวัสดีสุขสันต์วันเกิดนะครับอ่าแล้วก็สวัสดีทุกคนที่ดูคลิปนี้จนถึงจบเลยนะครับ เอ่อเป็น ผู้ชมที่ดีมากเลยนะครับ คือผมมีอะไรให้ เอ่อเอาคลิปนี้แทนได้ไหม แล้วก็เหตุผลที่คลิปนี้มันแบบ detail เลยนะมากกว่าตัวละครมากกว่าไอ้คลิปอื่นนะครับ เพราะว่าผมขยัน ส่วนนั้นผมขี้เกียจขอโทษนะครับ โอเคครับ ก่อนที่นิดกับชมจะฆ่าผม ผมก็จบคลิปนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้จะเป็น แนวทางของไอ Hotel Rush Face Ultimate ครับ ถ้าอยากดู Rush Face Ultimate ก็ที่คอมเมนต์ได้เลยครับ ส่วนวันนี้บายก่อนแล้วนะครับ บาย